สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะ วันนี้ก็ เอาไม่ติดอีก ช่อง ฮามักม่วนนะครับมือใหม่วันนี้นะ ผมเริ่มทำหนูละนะครับ ก็ขอบคุณจาก พี่ๆทุกท่านเนาะที่ ดูวิธีทำหนูนะวันนี้ ทำได้แล้วนะครับ หนูมันเยอะนะตอนนี้หนูมันเยอะมากนะครับ จน ต้องออกจำหน่ายบ้างละนะ ดูว่า รุ่นสี่เดือนนะครับแล้วก็ ส่วนหนูที่มันโตเกินแล้วปลดระวางเงี้ย ก็อาจจะ เปลืองอาหารเนาะ นะครับ ก็ ลองทำไปสองตัวนะครับเพราะว่าผมยังไม่ชำนาญพอนะฮะเนี่ยลองทำไปสองตัว ครับ นี่นะ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะฟีดน้ำแข็งไว้นะครับอันนี้เป็นหนูปลดระวางอาจจะกินเองนะมันจะอาจจะเหนียวมันมันเยอะนะครับมันตัวใหญ่ตัวเป็นกิโลเลยนะครับกิโลกว่าด้วย ส่วนในนี้ครึ่ง ครึ่งกิโล ไม่ใช่ดิ มันเจ็ดขีดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาถามซื้อบ้างแล้วล่ะครับแต่ว่าก็เลยลองทำดูนะฮะ ก็ดูจากคลิปพี่ๆทั้งหลายนะครับแต่ผมก็ยังไม่ชำนาญพอนะที่จะใช้เทียนใช้อะไรผมลองทำแค่ ตัว ทีละตัวสองตัวเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะฮะก็เลย จัดซะหน่อยนะ นี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ ครูบาอาจารย์หลายท่านเลยนะที่อยู่ใน YouTube นะให้ผมดูนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่า ทำได้ละนะแล้วก็ ลอกขนได้เกลี้ยงได้เนียนเลยแล้วก็หาวิธี ทำแบบไหนเพราะว่ายังไม่ถึงขนาดที่ว่า advance นะ ต้องใช้เทียนต้องทำเยอะขนาดนั้นเพราะหนูเรามันยังมีน้อยนะครับ ก็ได้ความรู้จากว่าเอ้ยต้องทำอุณหภูมิเท่าไหร่น้ำประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะ ผมก็ที่จริงผมมีเครื่องวัดอยู่นะครับ ไม่ให้มันร้อนมากอะไรเงี้ยผมก็มีเครื่องวัดอยู่นะ นี่ก็ต้มต้มหยุดหยุดนะ หนูมันตัวตัวบางตัวมันคลอดลูกออกมาเสร็จปุ๊บ มันกินลูกมันหมดเลยเงี้ยผมจัดการเลย เปลืองข้าว เปลืองอาหารเนาะ อันนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ย จะทำ สักกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยฮะเพราะว่า จะได้ ไอ เรื่องงบประมาณของอาหารน่ะนะครับมัน มันจะ เราเปลืองเฉยๆเนาะ ผมก็หมดไปเยอะแล้วนะกับอาหาร คืออาหารเดี๋ยวก็คัดเอา ผมจะคัดเอาไว้แต่ รุ่นๆที่ว่ามันเป็นตัวเมียตัวผู้ไปไม่กี่ตัวเนาะ ส่วนพวกนี้เดี๋ยว ต้องกำจัดหมดนะครับลูกออกมาตัวเดียวรอลูกตัว ลูกออกมามีตัวเดียวเงี้ย ไม่มันมันน่าจะแก่ละเนาะเพราะว่า ไอ อายุมันเยอะนะครับอย่างพวกนี้อายุเยอะๆทั้งนั้นน่ะ ผมจะเป็นถือว่าเป็นหนูปลดระวางของผมเลยเพราะว่ามัน อายุมันเยอะเกินแล้วก็ มันคงจะไม่ให้ น้ำเชื้อที่ดีแล้วเนาะตัวเมียก็ สองบ่อเนี่ยบ่อละตัวเองได้หนูใหม่ๆอย่างเงี้ยนะหนูใหม่ๆได้ห้าหกเดือนเงี้ย ให้ลูกเยอะครับแต่ดุกินลูกตัวเองกินเกลี้ยงเลยนะผมมาดูเมื่อวานโอ้ เลยจัดซะเลยจัดก่อนพวกเลยนะ น่าโมโหไง เปลืองข้าวเปลืองอาหาร อันนี้ก็เป็น ตัวผู้มาออกจะเยอะนะครับตัวผู้ไปเยอะมากเลยเดี๋ยว จะดูตัวผู้ตัวไหนที่มันไม่ดุไม่อะไรนี่ก็จะเก็บไว้กับตัวเมียนะตัวไหนที่ดุดุก็คงจะไม่เก็บไว้ กำลังดูกันว่าตัวไหนมันดุ ดุจัดตัวนั้นเลย <laughs> ไม่ควรเก็บไว้เราตัวดุอ่ะมันกินลูกตัวเองเนาะ นะครับ นี่ก็ลองทดลองไปสองตัวอุณหภูมิของน้ำก็ อย่างที่ พี่ๆหลายท่านบอกนะครับว่าเออมันไม่ควรจะร้อนเกินอะไรเงี้ยเออผมก็ ทำตามนะครับ ทำตามว่าเออไม่ควรจะร้อนเกินนะอะไรเงี้ย ก็ได้ดูจากคลิปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะ ทำให้ขนมัน ติดกับหนังเนาะเออ ไม่มีตัวไหนดุเลยอะ ตัวนี้มันก็แก่มากเลยใช่ไหม ให้ดูดุเลย นี่ก็น่าจะตัวเมีย อืม ตัวนี้ดุ เดี๋ยวจะดูครับตัวเมีย วันนี้ก็ยังไม่ได้อาหารให้อาหาร อันนี้ตัวเล็กอยู่เลยคือมันไม่มีที่ไว้นะผมก็เลยรวมรวมรวมกันหมดเลยตัวตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กนี่ก็ได้ประมาณสองเดือนเนี่ย คือมันไม่มีที่ไว้แล้วนะครับ นี่ก็นอนเล่นแองแมง อันนี้ก็ ตัวผู้นะอ้วนตักเลยตัวนี้มันเป็นหนูเก่า หนูเก่า ก็ปลดระวางนะครับ พวกนี้ก็ไม่ค่อย ค่อยเท่าไหร่มันเป็นหนูหนูเด็ก เล่นมันได้ละ ไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยดู นะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ กับมือใหม่ของผมเนาะ ช่วงนี้ผมก็ทำคลิปแต่เลี้ยงหนูนะครับไม่ได้ ไปไหนนะ แล้วก็ ดู พี่ๆเลี้ยงนะว่าเอ้ยเลี้ยงกันยังไงวิธีทำตลาดทำยังไงต่อไปนี่คือตลาดเนี่ย ผมลองไปถามถามมาแล้วมีคนต้องการเยอะครับเยอะจริงๆแต่ว่ามันจะอยู่ที่เรา ทำหรือไม่ทำนะครับ แต่เลี้ยงมันก็ต้องทำครับเพราะมันเยอะเกินค่าอาหารก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ เสียเวลานะ โอเคครับขอขอบคุณมากนะครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะที่ให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำมาทาง YouTube เยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับ กับ ผมด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีคลิปอะไรดีๆนะครับใหม่ๆก็ ผมก็จะ มาอัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนเข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ก็แนะนำผมได้นะครับเพราะว่า ผมก็ยังมือใหม่เนาะ ค่าหนูวันนี้ก็คือทำแบบ แบบที่ผมทำไม่แกะใส่เครื่องซีลใส่เงี้ยคือผมก็ยังมือใหม่หมดเลย แต่มีอุปกรณ์ครับมีอุปกรณ์หมดทุกอย่างเลย เว้นแต่ที่จะลงมือทำแค่นั้นเองนะครับก็ขอบขอบคุณมากนะครับแล้ว เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ